สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมทีอาคาค่ะ
หนิงทีอาคาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แบม
สวัสดีค่ะน้องหนิง
เพิ่งเคยไลฟ์กับพี่แบมครั้งแรกเลยวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้มาโคจรมาพบกันนะคะช่วงเช้าแบบนี้นะคะเวลาเดิมเริ่มต้น
ใช่ ใช่ค่ะ สิบโมงครึ่ง
ไลฟ์สดนะคะ ช่วงแรกของเราสิบโมงครึ่งนะน้องหนิง
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้บรรยากาศสดชื่นมากๆนะคะ เป็นวันศุกร์วันแห่งความสุข
สุข สุขสดชื่น
ใช่ค่ะ ปลายสัปดาห์นะคะ เสาร์อาทิตย์ของเรามีรถให้เตรียมมาเซอร์ไพรส์หลากหลายมากๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงวันหยุดยาวนะ
ใช่ค่ะ เพียบ เมื่อวานก็รับเข้ามาใหม่
น้องหนิงลูกค้าไม่ได้มีแผนไปไหนเข้ามาดูรถที่ทีอาร์คาของเรานะคะ
ใช่
ซึ่งรถของเรามีให้เลือกประมาณกี่คันนะคะ น้องหนิง
สามร้อยห้าสิบคันเลยพี่แบม
โอ้โห สามร้อยห้าสิบคันเยอะมากนะคะรถแต่ละคันของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ
เยอะมากคุณลูกค้า ใช่ค่ะ ใช่
สามารถนำรถเข้าไปเช็คศูนย์ต่อเนื่องได้เลย
ใช่เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เรามีรถอะไรมานำเสนอคะน้องหนิง
ในส่วน จ้ะ คันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
Mazda สาม สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปดค่ะพี่แบม
โอ้โห รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะน้องหนิง ดูโดดเด่นสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
มาด้วยสีเทานะคะ
ใช่ รถสวยมากค่ะ เดี๋ยวให้เบสพาดูรอบๆคันก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ บริเวณรอบคัน คุณลูกค้าอยากให้เห็นใกล้ๆเลยว่า รถแบบร่องรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยมากนะคะ รอยขีดข่วนรอยขนแมวไม่ค่อยมีนะคะคันนี้
ใช่ค่ะ มือเปิดทั้งสี่ด้านของเราก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย
ดูเลยดูเลย ใช่ค่ะ
น้องหนิงคันนี้ดูโดดเด่นมาก ดูแลรักษาง่ายมากสีนี้
ใช่ ใช่
กี่ปีก็ยังดูใหม่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วพี่แบม
แล้วเป็นรถในฝันของสาวๆหลายๆคนเลยรุ่นนี้นะคะ
ใช่ บอกเลยแนะนำเลยคันนี้ recommend เลยนะคะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
มาดูในส่วนของยางเลยค่ะ ยางนะคะ ยางยังแบบดอกยังแน่นอยู่เลยนะ ร่องยังลึกอยู่เลยค่ะ โอ้โห พี่แบม คันนี้ยางปีอะไรคะพี่แบม
ค่ะ
พี่แบม
โอ้โห การดูปียางของเรานี่เลย
นี่เลย
อยากจะ present มาก
ยางปียี่สิบสอง คุณลูกค้าใช้อีกย่าวๆค่ะ
นี ยางใหม่ปีนี้เลยนะคะ ได้อีกยาวๆเลย
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าสุดคุ้มเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของภายใน แต่ว่าก่อนจะเข้าภายในดูไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตรงนี้เขาจะเป็นเส้นเรียวๆนะคะ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ
ใช่ดีไซน์ออกมาสวยนะคะ
ทำให้ดูแบบ ดูสวยดูแตกต่างนะคะ ในส่วนนี้
เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันก่อนนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วมันเลย
โอ้โห
ราคารอก่อนนะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวบอกราคาไปเดี๋ยวลูกค้า
ก่อน ก่อนแจ้งราคา เดี๋ยวรอดูห้องเครื่องของเราก่อนนะ
ลูกค้าจะตกใจเลย อู้ทำไมราคามันเบาขนาดนี้
ใช่ค่ะ
คุณพี่คะดูได้เลยในส่วนของห้องเครื่องนะคะ
สะอาดเอี่ยมมากๆเลยค่ะน้องหนิงเพราะว่าทีอาคาของเรามีการปรับสภาพ
สภาพสะอาดใช่แล้ว ใช่ค่ะ
สปาหน้าห้องเครื่องภายในช่วงล่าง โอ้โห สภาพน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ
ใช่แล้วในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าดูได้เลย รถไม่เคยมีการเก็บงานนะคะน็อตไม่มีรอยขยับ เม็ดสี คิว ซี ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะพี่แบม
โอ้โห เห็นเด่นมากเลยค่ะ จุด คิว ซี ต่างๆของโรงงานนะน้องหนิง
ใช่
โอ้โห สวยงามมากค่ะรุ่นนี้
ใช่แล้วค่ะ ใช่เลย
สวยทั้งภายในและภายนอกนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
ไปค่ะพี่แบมมา
อยากทราบราคาแล้วน้องหนิง
เปิดประตูก่อนไหมเปิดประตูเข้าไปนั่งคุยกันในรถดีกว่า
โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะน้องหนิง
มาเลยมาเลย
ภายในคันนี้นะคะได้เป็นโทนดำไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ โอ้โห
ตัวนี้จะเป็น
Mazda สามสองจุดศูนย์
เบาะผ้านะคะ
อี ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ คันนี้นะคะ ป้ายแดงบอกราคาป้ายแดงก่อนดีกว่า ราคาป้ายแดง แปดแสนห้าหมื่น นะพี่แบม
โอ้โห
แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้คือราคาป้ายแดงออกห้างเลยนะคะ
ค่ะ
แต่เรารถปี สองพันสิบแปด เราขายไม่ได้เนาะ แปดแสน กว่า
ไม่ได้เราต้องหั่นครึ่งเลย
ราคาตอนนี้เราต้องหั่นครึ่งให้ลูกค้าเลย สี่แสน
ใช่ค่ะ แปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง
เก้าพันบาทเท่านั้นโห
โอ้โห
ย
แล้วนอกจากนี้นะคะราคาประหยัดแล้วปีสองพันสิบแปด
หายไปครึ่งนึงอะ ใช่ ใช่ค่ะ
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
พูดเป็นเล่นไปนะพี่แบม
ค่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
คุ้มมาก
โปรนี้ออกรถมาหลายท่านแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังมีช่วงเวลาให้ถึงสิ้นเดือนนะโปรพิเศษแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่า คุณพี่
ค่ะ
มา มา เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะคะ มันจะเป็นคล้ายๆทรงรถสปอร์ต โอบกระชับสรีระนะคะนั่งสบาย
โอ้โห โอ้โห
รู้สึกแบบ
นั่งสบายมากเลยค่ะ
นุ่ม นะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสีเทาเมทัลลิกนะคะ คุณลูกค้า
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะคะ
ใช่ ไปไป โอ้โห
โอ้โห เครื่องเงียบมากนะคะ
ใช่ค่ะ หนูชอบตรงไหนรู้ไหมพี่แบบใน Mazda เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยมันดูมีอะไรแบบตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
นี
วิท่ ยุความแตกต่างจาก การดีไซน์ของ Mazda กับรุ่นอื่น Mazda จะค่อนข้างได้เปรียบเรื่องการดีไซน์ทั้งภายในและภายนอก
ค่ะ ค่ะ
ออปชั่นก็จะได้มากกว่า ตัวอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของวิทยุถ้าเป็นรุ่นทั่วไปเขาจะฝังอยู่ตามนี้ แต่เนี่ยเขาทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ดูเป็นมิติมากนะคะน่ี่
วิทยุก็คือเอามาตั้งใช
แล้วมาที่พวงมาลัยของเรา
ใช่ค่ะไปพวงมาลัย
โอ้โห ใหม่มากค่ะ ไร้ริ้วรอยนี่เดิมๆนะคะน้องหนิง
ค่ะ
เดิมจากโรงงานนะ ไม่ใช่เปลี่ยนพวงมาลัยมาใหม่นะคะ
ยังใหม่อยู่เลยนะพี่แบมเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนาะ
โอ้โหใช้งาน ใช่ค่ะ ใช้งานน้อยมากแล้วก็ เดิมๆเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าอย่างเป็น
เข้าศูนย์ตามระยะตลอดเลย
ปกติแบบถ้าแบบใช้งานเยอะหรืออะไรถ้าเป็นยิ่งเป็นคุณผู้หญิงขับเนาะมีการแบบทาโครงทาครีมพวกเนี้ยก็จะลอก
ใช่ก็จะมีริ้วรอยการใช้งานนะคะ
ใช่ แต่ว่านี้คือยัง
แล้วที่สำคัญเลขไมล์ของเราดูก่อน
โหไม่มี เท่าไหร่พี่แบมเท่าไหร่
หลักหมื่นค่ะแปดหมื่นเอง
โอ้โห
โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ได้ปีใหม่ ไม่น้อยราคา
ไม่น้อย
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
เอาอะไรมาไม่คุ้มราคานี้คุณพี่
โอ้โหแล้วก็ยางที่ใช้ได้เป็นยางปียี่สิบสองโอ้โห
ปียี่สิบสองโอ้โห
ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทน้องหนิง
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่เราได้อะไรบ้างคะ รับประกันอะไรบ้าง
ในส่วน อย่างแรกเลยเนาะเราแถมผู้ดูแลให้สามปี
ค่ะ โอ้โหฉุกเฉินสามปีตลอด
วิ่งไปช่วยเหลือฉุกเฉินใช่แล้ว
ยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ ทั่วไทย
ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะคะ
ใช่
โอ้โหแล้วได้อะไรอีกคะ
อยู่บนเขาบนดอยไปได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของประกันเครื่องเกียร์
โอ้โห
กล่อง อี ซี ยู รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ
พวกไดชาร์จ ไดสตาร์ท
รับผิดชอบให้หมดเรา
แล้วพวกคันเกียร์อะไรต่างๆโอ้โห
ได้หมดมีแค่สองอย่าง สองอย่างที่ลูกค้าจ่ายเอง
มีอะไรบ้างคะ
แบตเตอรี่
โอ้ค่ะ
หัวเทียน สองอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่
โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการจากสถาบันนะคะ
ใช่
ที่ดูแล โอ้โห
ใช่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการ
จากแบบอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะใช่ค่ะ
สองปีทั่วประเทศเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหคุ้มค่ามากๆ
ลูกค้าขับรถ Mazda คันนี้ขับไปรู้สึกเอ้ยมันสั่นๆไหมอะ
อืม
ลูกค้าเข้าสู่บริการ Mazda ได้เลยทั่วไทย
โอ้โห ทั่วไทย
ไม่ต้องสำรองจ่าย
แล้วลูกค้าที่ไม่สะดวกมารับรถ โอ้โห
เรามีบริการ
ส่งรถ ใช่ หนึ่งร้อยกิโลแรกนะคะ ฟรีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
หมาป่าถามว่าผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณแปดพัน
คันนี้ แปดพันปลายๆเนาะ
ใช่ค่ะ แปดพัน กว่าบาทใช้เงินออกรถ
เบามากเฉลี่ยวันละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า
ใช่ใช้เงินออกรถเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าจะผ่อนเดือนละประมาณ
ใช่ค่ะ
แปดพัน กว่าบาทนะคะ
ใช่
ซึ่งอัตราดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้านะผ่อนยาวๆกันไปเลย
ใช่แล้วพี่แบม
น้องหนิง
ใช่
ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ดปีด้วยกัน
เจ็ดปี
โอ้โห ภายในสวยมาก
ดูสิดูในส่วนของคันเกียร์
นั่งสบายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านหลังนั่งเป็นยังไงบ้างคะน้องเบส โอ้โห นั่งสบายมากเลยค่ะเนี่ย เบาะแน่นฟูมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีฝุ่นด้วยนะเวลาตบคือแบบใหม่มากเหมือนแบบไม่เคยมีคนนั่งคุณพี่
โอ้โห น้องหนิงยังได้กลิ่นใหม่และที่สำคัญ
ใช่
โอ้โห ดู
ดูเพดานสะอาดมาก
เพดานของเราสะอาดเอี่ยมมาก เพราะว่าทีอาคาเรามีการปรับสภาพ
ใช่พี่แบม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม
โห
แล้วตามมุมอย่างเงี้ยเราทำความสะอาดยังไงคะเนี่ยน้องหนิง
แปรงเลยค่ะแปรงสีฟัน
โอ้โห ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากๆนะคะ
ใช่ แล้วไม่ใช่ใช้แปรงสีฟันแบบนี้นะเขาเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเป็นแบบใยๆเนาะมาทำเป็นให้มันเหมือนคล้ายๆแปรงสีฟัน
ใช่เป็นใยบางๆนะ
ใช่ไม่อย่างนั้นถ้าใช้แปรงเลยพวกเนี้ยจะเป็นริ้วรอย
ใช่ริ้วรอยถลอกด้วย
แต่ว่าเราจะเรียกภาษาเราว่าแปรงคล้ายๆแปรงสีฟันใช่
ใช่ เป็นแปรงที่ใช้ขนนุ่มใช่ค่ะโอ้โห
แปรงขนอ่อนนุ่มใช่ค่ะ ทำความสะอาดพวกนี้
เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ
ใช่ค่ะคิดว่าพี่แบมจะพาขับรถเที่ยวนะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้เดี๋ยวไปดูด้านท้ายก่อน
<laughs> อุตส่าห์ดีใจคิดว่าจะได้นั่งรถเที่ยวนะคะพี่แบม
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ สีนี้น้องหนิง โอ้โห
สวยสุด
ใช่ค่ะ
ด้านท้ายเป็นยังไงนะ ด้านท้ายเป็นยังไงนะ
นะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ
ดูในส่วนของไฟก่อนเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ สีรถสีเงินสีเทานะคะ ตัดกับไฟเลี้ยวสีแดง โอ้โห ดูแบบ ดูสวยดูแบบ fierce น่ะ ภาษาบ้านเรา
ค่ะ สวยหรูมีมิติทั้งภายในและภายนอก
ใช่
โอ้โห ห้องสัมภาระของเราน้องหนิง
ดูสิคะ กว้างขวางมากใช่ค่ะ
กว้างมากๆค่ะ เอื้อมไม่ถึงเลยนะคะ สามารถใส่สิ่งของได้เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ
นี่ค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงนะคะอุปกรณ์
ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือถอดล้อต่างๆอยู่ครบเลยค่ะแล้วที่สำคัญเวลาเราดูรถนะคะ
ครบ ใช่ค่ะ
เราดูซีล
ใช่ค่ะ
ท้ายรถของเราน้องหนิงมา
เห็นไหมคุณลูกค้าตรงนี้เลยจ้ะ
นะคะ ซีลเดิมๆนะคะ จะเป็นสีแบบนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่ามีการเคลมประกันอะไรมาจะเป็นแบบสีขาวงอกสีขาวเลย
ใช่
คือ
จะขาวขาวใหม่เลยอ่ะ
คือจะทำเนียนแค่ไหนจะไม่สามารถที่จะปิดในส่วนของการเก็บสีได้เลยนะคะเป็นจุดสำคัญที่ดูได้ไม่ยากเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เนี่ยในส่วนเนี้ยคุณลูกค้าฝาท้าย
แล้วฝาท้ายของเรานะคะ เรา
ไม่เคยมีการเก็บงานดูสิ
นี่ค่ะ ก็คือยางขอบนะคะ เวลาเราจิกเข้าไปมันก็จะคืนรูปนะคะ
ใช่อย่างที่หนิงบอกอ่ะ ใช่ค่ะ
สะอาดเอี่ยมมากๆเลยค่ะใช่ค่ะ
สวยจริงๆคันนี้พี่แบมราคาเท่าไหร่นะพี่แบมบอกอีกทีนึง
ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเอง Mazda สาม
เก้าพันบาท ใช่ค่ะ
สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ รีบเข้ามาจับจองนะคะแปดพันกว่าบาทเท่านั้นเองใช่
ผ่อน แปดพัน ไปปลายๆค่ะคุณลูกค้าจ่ายเงินออกรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โปรโมชั่นนี้มีถึงสิ้นเดือนนี้
เอาไปเลยขับฟรีใช่
นะคะ
ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะคุณลูกค้า
โอ้โห เก้าสิบ วันก็ผ่อนปีหน้าเลยนะคะ
ใช่แล้วออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าค่ะ มีรถเที่ยวปีใหม่แถมยังมีเงินโบนัสกลับให้คุณพ่อคุณแม่เพราะไม่ต้องผ่อนรถช่วงสิ้นปี
โอ้โหลูกค้าท่านไหนที่มองหารถอยากจะเปลี่ยนรถนะคะ
ใช่
ที่อาคาของเราสามารถให้ราคาสูง ลูกค้านำรถเก๋งรถกระบะนะคะ
ใช่ค่ะ
รถที่ใช้งานอยู่เดิมมาเปลี่ยนมาเทิร์น
มาอัปเกรด อัพเลเวลขึ้นไปเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารถของเรานะคะ มีทางรถเก๋งซีดาน รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถกระบะสี่ประตูยกสูง
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีหลากหลายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะมีมีทุกสไตล์ เรียกว่ามีทุกสไตล์
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้เป็นไง
ไปเลยเดี๋ยวต้องรีบจับจองแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Mazda สามเนี่ย
ใช่ ราคานี้อย่ารอช้า
เข้ามาแล้วออกไปเร็วมากแล้วได้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นรถยอดนิยมมากเลยนะ Mazda สามเนี่ย
ใช่ค่ะ
รอนานไม่ได้
นี่เล
รอนานไม่ได้นะคะ
ยนะคะ น้องหนิง ถ้าลูกค้าสนใจอะค่ะ
จ๋า
สามารถติดต่อน้องหนิงได้เบอร์ไหนคะ
โทรหาหนิงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ค่ะ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และ ไลน์ ไอ ดี ค่ะพี่แบม แล้วของพี่แบมล่ะคะ
ศูนย์ เก้า แปด แปด ส สี่ ศูนย์ สาม สาม เก้า ค่ะ ติดต่อแบบได้ทุกวันเลย หรือว่าอยากจะขอคำแนะนำกังวลใจเรื่องไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเรามีทีมงานคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ดูเงื่อนไขของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถึง สิบสอง สถาบันการเงินเลยน้องหนิง
โอ้โหเยอะมาก
กังวลใจเรื่องไหนให้ทีอาคาเรา
ใช่ค่ะ
เป็นทางเลือกดูแลให้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ กังวลรายรับอยู่นะคะรับเป็นเงินสด
ใช่ อย่าเพิ่งปิดประตูตัวเอง ใช
ใช่ ห่รือว่ามีภาระที่ผ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือบัตรเครดิตต่างๆ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ทีอาคาเราดูแลให้นะคะ
เรามีทางออกให้คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เนาะเราก็พี่แบมลูกค้าเยอะ คนนี้ไม่ค่อยมีเวลามา live สดนะ ปกติหนิงชอบชอบขิงคนว่าหนิงเป็น top sales แต่ที่จริงคนนี้นะคะ top sales แต่เขาต้องไปรับลูกค้าแล้วสำหรับวันนี้นะคะเราเอารถนะคะ
ค่ะ
Mazda สาม
Mazda สามสองจุดศูนย์
ค่ะ
อี ปีสองพันสิบแปดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะน้องหนิง
ปีสองพันสิบแปด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนต่อเดือนแปดพัน
ใช่ค่ะ
ปลายๆอ่ะเฉลี่ยเล่นๆ วันละ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ โอเค ลูกค้า <laughs> มันมีคนพากอยู่ข้างหลัง <laughs> สมองมันไปหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าขออภัยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทีมงานทีอาร์คาทุกคนนะคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะเพราะว่าเรายินดีคัดสรรรถดีๆ รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ให้กับลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
ค่ะ ว่าจะมีรถรุ่นไหน
มีรถรุ่นไหนมานำเสนอให้กับคุณลูกค้า
ใช่แล้ว ค่ะ โอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าสาวสวยคนไหนคงไม่พลาดคนนี้นะคะ
หนูนี่แหละ
อ๋อ
โอเค โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปโทรหาลูกค้าติดตามลูกค้า แล้วก็ดูแลลูกค้าที่เข้ามาชมรถอยู่ด้านหลังก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ช่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมโทรหาหนิงนะคะ บ๊ายบาย
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ